ฟังด่วนๆครับขออนุญาตเปิดด้วยภาพคำว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวกับสถานการณ์ที่เขมรนะครับโดยเฉพาะทหาร ชอบจุดไฟเผาป่า จนต้องเร่งกันดับไฟกันทั้งกองร้อยครับงานนี้นะครับเรียกได้ว่าเขมรเองสะอึกเองนะครับเผาดีนักเจอเข้าจังๆ ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมกับตาลปัตรเขมรสะอึกครับล่าสุดสื่อนอกรู้ทันครับกรณีที่ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีเขมรออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จกับสื่อต่างประเทศแต่ที่ไหนได้ครับสื่อนอกรู้ทันท่าทีของฝั่งเขมรในครั้งนี้ครับเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์พลิกผันขบวนการลวงโลกเขมรสะอึกสื่อนอกรู้ทันตระกูลฮุนกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะของโลกไปแล้วคือพูดอะไรใครก็ไม่เชื่อเป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับต้องเท้าความกันแบบนี้ก่อนกับกรณีที่ฮุนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรีของเขมรที่ณปัจจุบันเนี่ยกำลังเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าประชุมบอร์ดสันติภาพก็เลยใช้โอกาสดังกล่าว ในการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ ประเด็นใจความสำคัญแน่นอนนะครับโจมตีไทยอย่างชัดเจนในเวทีโลกก็คือการกล่าวหาว่าไทยเนี่ยกำลังยึดครองดินแดนของเขมรหลังการสู้รบกัน เมื่อปีที่ผ่านมาและก็หวังจะใช้เวทีสันติภาพใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการกล่าวอ้างลอยๆขึ้นมาว่าณปัจจุบันนะครับเขมรเนี่ยกำลังลำบากอย่างหนักนะมีการบอกว่าฝั่งไทยมีการวางตู้คอนเทนเนอร์วางลวดหนามอย่างชัดเจนนะครับซึ่งทางเขมรนะครับบอกว่าต้องมาพูดมาคุยกันฟรีมันทำแบบนี้ไม่ได้อะไรทำนองเนี้ย เหมือนเดิมครับพยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้ไทยเราเนี่ยนะครับโดนต่างประเทศวิพากษ์วิจารณ์แต่กับตลปัดครับพอกลายเป็นว่าสื่อต่างประเทศนะครับมีการตั้งคำถามหลากหลายประเด็นเกี่ยวกับท่าทีของเขมรในครั้งนี้คือมาในเวทีโลกเนี่ยเขาต้องการสันติภาพแต่เขมรเนี่ยต้องการเพิ่มความขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะกับประเทศไทยก็เลยโดนสื่อนอกเนี่ยสวนคำถามว่าเขมรณปัจจุบันเนี่ยเป็นนกสองหัวหรือเปล่าเพราะว่าไปเข้าร่วมกับทั้งจีนและก็สหรัฐอเมริกาซึ่งเรื่องนี้เขมรนี่อ้ำอึ้งเลยนะครับคุณมเนตตอบไม่ถูกเลยก็บอกว่าวางตัวเป็นกลางนะครับเพื่อผลประโยชน์ของชาตินะ แต่ต่างชาติถามแรงหนักกว่านั้นบอกว่าทำไมเขมรที่ดูจะรักสันติภาพเนี่ยแต่กลายไปว่าณปัจจุบันเขมรกำลังเผชิญเรื่องของสิทธิมนุษยชน ความจริงในเขมรเนี่ยถูกจัดอันดับในระดับโลกโดยเฉพาะเรื่องของสื่อมวลชนเนี่ยถูกปิดข่าวถูกแบนในประเทศเนี่ยตอนนี้ติดอันดับบ๊วยของโลกไปแล้วเท่านั้นไม่พอยังมีรายงานออกมาว่าเขมรเนี่ยนะครับมีกิจการสแกมเมอร์ฉ้อโกงจำนวนมหาศาลกลายเป็นรังสแกมเมอร์ของโลก โอ้โหฮุนมาเน็ตโดนยิงคำถามแต่ละอย่างเนี่ยสะง่องกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสื่อต่างประเทศก็มีการยิงคำถามเลยว่าถ้าเขมรรักประเทศตัวเองจริงแล้วทำไมเขมรยังมีปัญหาเรื่องของกลโกงแบบนี้เต็มประเทศเกลื่อนเมืองไปหมด <laughs> เรียกได้ว่าประเด็น ที่มีการรายงานนะครับที่จะมาแบบว่าใส่ร้ายป้ายสีไทยเนี่ยถูกปัดตกไปเลยเพราะว่าต่างชาติเนี่ย ต่างเล็งเห็นปัญหาหนึ่งที่เขมรพยายามปิดกั้นและไม่อยากให้ใครรู้ก็คือการจัดการในประเทศที่ดูจะมีปัญหาแล้วก็สร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลกนะครับเรื่องจีนกับสหรัฐนี่จีนก็ออกอาการฉุนสหรัฐเองก็ดูท่าทีนี้อย่างใกล้ชิดแถมเรื่องความขัดแย้งในประเทศนะครับทางฝั่งสื่อต่างประเทศก็เลยมีการรายงานว่านี่มันคือ กระบวนการหรือขบวนการลวงโลกนะครับของเขมรเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยจากรายงานที่ออกมาเขมรติดอันดับอาชญากรรมไซเบอร์และก็การค้ามนุษย์ระดับโลกคือรุนแรงที่สุดเป็น tier สามของโลกแต่เขมรไม่ได้จัดการนะครับข้อที่สองณปัจจุบันมีการสมรู้ร่วมคิดกันนะครับในผู้นำระดับประเทศระดับสูงเพื่อทำให้เกิด ความขัดแย้งโดยเฉพาะการกดขี่ข่มเหงนะครับคนในเขมรด้วยกันเองสร้างความเสียหายมหาศาลมากมายและแน่นอนนะครับสื่อต่างประเทศก็รายงานชัดว่าตระกูลฮุนเนี่ยมีการผูกขาดทางอำนาจการเมืองนะครับแล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อตัดคู่แข่งครับออกจากการแข่งขันนะครับเท่านั้นไม่พอสื่อของต่างประเทศบอกว่า ความเสรีภาพของสื่อในเขมรเนี่ยแทบจะกลายเป็นศูนย์เพราะว่าถูกปิดปากด้วยกฎหมายต่างๆนานา ความย้อนแย้งตรงนี้นะครับส่งผลให้เขมรยับเยินเลยนะครับจากที่จะมานะเล่นงานไทยนะครับเจอสื่อนอกรู้ทันมีการพลิกข่าวกรณีลวงโลกต่างๆนานา ก็เลยกลายเป็นว่าณตอนนี้ครับ ทางฝั่งของสื่อต่างประเทศเองเนี่ยไม่ได้เชื่อในบทบาทของทางเขมรที่ออกมาเรียกร้องสันติภาพนะครับพูดได้เลยว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับตระกูลฮุนกลายเป็นตระกูลเด็กเลี้ยงแกะของโลกไปแล้วนะครับเพราะว่าในสายตาของต่างชาติก็มีการประณามชัดว่านี่มันคือศูนย์กลางการหลอกลวง การออกมาเรียกร้องนะครับโดยใช้ไทยเป็นเครื่องมือแบบนี้เนี่ยเพื่อสร้างความชอบธรรม ให้กับเวทีโลกแต่วิกฤตความน่าเชื่อถือตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ทั้งเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ที่เขมรจัดการไม่ได้แถมยังเห็นภาพนะครับปัญหาที่ยังเกิดขึ้นทั้งเรื่องปัญหาฐานทัพเรือเรียมที่เขมรเนี่ยวางตัวเป็นกลางแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับก็มีรายงานจากต่างประเทศว่าดาวเทียมจับภาพได้ว่าเรือจีนเนี่ยมาเทียบท่าจำนวนมหาศาลทำแบบนี้คือทำเหมือนนกสองหัวเลยและที่สำคัญนะครับเมื่อประเทศ เขมรเนี่ยมันไม่ได้มีประชาธิปไตยการเห็นภาพของฮุนมาเน็ตของฮุนเซนที่ออกมานะครับเรียกร้องต่างๆ ทางฝั่งต่างประเทศก็บอกว่านี่มันคือการโกหกหน้าตาชัดๆเพราะว่าตะวันตกเขารู้ทันอยู่แล้วนะครับกรณีนี้นะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อฮุนมาเน็ตออกมากล่าวหาไทยต่างๆนานาก็เลยกลับกลายเป็นว่าโลกก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไปพูดคุยกันล่ะนี่มันคือการเล่นละครบังหน้าหรือเปล่าเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นปัญหาเศรษฐกิจในเขมรปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัญหาต่างๆที่มันกำลังรุมเร้าเขมรเนี่ยดูจะใหญ่กว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับฝั่งไทยเสียอีกทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่าโอ้โหแค่ออกมาพูดนิดเดียวครับกลายเป็นประเด็นลุกลามใหญ่โตนะแล้วก็ต้องยอมรับอย่างชัดเจนนะ ว่าท่าที ของฝั่งไทยเราก็ยืนยันชัดนะครับว่าไทยเนี่ยนะครับทำตามขั้นตอนแบบชัดเจนล่าสุดนายศรีศักดิ์พ่วงเกตแก้วครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะก็เรียกได้ว่ายิงตรงเป้าเลย เตรียมบินร่วมประชุมคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนนครเจนีวาระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถกปัญหาสแกมเมอร์พร้อมแจงข้อเท็จจริงชายแดนไทยเขมรกระชับความสัมพันธ์ประธานออตตาวานะครับ เรื่องนี้มีการเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับภารกิจของนายศรีศักดิ์พ่วงเกตแก้วนะครับที่มีกำหนดการจะเดินทางไปเยือนนครเจนีวาสมาพันธ์รัฐสวิสเพื่อร่วมประชุมระดับสูงของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาติหรือ เอส อาร์ ซี สมัยที่ หกสิบเอ็ด แล้วก็การประชุมต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยนายศรีศักดิ์จะร่วมกล่าวถ้อยแถลงย้ำถึงผลกระทบของกระบวนการ ออนไลน์สแกมเมอร์จากมุมมองของนักสิทธิมนุษยชนทั้งประเด็นการตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงทางการเงินการบังคับใช้แรงงานการลิดรอนเสรีภาพความรุนแรงทางจิตใจและการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งส่งผลกระทบด้านสังคมเศรษฐกิจต่อประเทศต่างๆจำนวนมากรวมถึงในภูมิภาคอาเซียนนอกจากนี้นะครับนายศรีศักดิ์จะแสดงวิสัยทัศน์จากที่ไทย เป็นเจ้าภาพการประชุมระหว่างประเทศด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนซึ่งไทยมีความคืบหน้าในหลายด้านนะครับโอกาสที่ไทยเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติด้วยขณะเดียวกันนะครับนายศรีศักดิ์เนี่ยจะหารือกับผู้บริหารระดับสูงขององค์กรสหประชาชาติรวมถึงข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเพื่อหารือแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือกับ ยู เอ็น ในมิติต่างๆและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความสำคัญในภูมิภาคโดยเฉพาะสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรนะครับพร้อมทั้งใช้โอกาสนี้ชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆของไทยซึ่งอยู่บนพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนก็เรียกได้ว่ายิงตรงเป้านะครับคือเข้าถึงจุดเลยนะครับว่าเขมรณปัจจุบันเนี่ยการเดินหน้าลวงโลกเนี่ยนะครับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและแน่นอนนะครับ นายศรีศักดิ์จะเดินทางไปที่กรุงปารีสนะครับที่ฝรั่งเศสเพื่อพบกับผู้อำนวยการศึกษาวิทยาศาสตร์และก็วัฒนธรรมแห่ง ยู เอ็น หรือ ยูเนสโก ด้วยนะครับเรียกว่าจัดการสวนกลับแบบทันควันนะครับเรียกว่าตอนนี้สถานการณ์ ระอุมากในเวทีโลกนะแต่แต่เขาเข้าใจนะเพราะว่าเขมรเองเนี่ยเราจับทางได้อยู่แล้วไปต่างชาตินี่ก็ต้อง ออกมาทำทุกวิถีทางแต่โชคดีที่สื่อนอกถือว่าทำการบ้านยิงคำถามได้ถูกจุดจริงๆนะครับเล่นเอาเขมรเนี่ยสะอึกไปเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมขณะเดียวกันนะครับมาอัปเดตสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเขมรกันหน่อยนะครับล่าสุดก็ยังคงมีรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับว่าทางฝั่งเขมรก็ยังคงจุดไฟเผาป่าก่อกวนทหารไทยบริเวณพื้นที่แนวหน้าโอนเสม็ดนะครับโดยกระแสลมค่อนข้างแรงนะมีรายงานออกมาว่า ลมเนี่ยมันพัดกลับไปทางฝั่งเขมรนะครับก็ทำให้เขมรลำบากเลยนะครับแล้วก็ยังมีข้อมูลออกมาว่าเขมรเนี่ยยังคงเดินหน้าเผาป่าแบบไม่เลิกนะครับแล้วก็ยังคงเดินหน้านะครับมายั่วยุทหารไทยในพื้นที่แบบไม่หยุดเช่นกันนะครับซึ่งสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยก็ต้องจับตามองนะครับพื้นที่ชายแดนกำลังแบบเรียกว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับทหารเขมรเนี่ยบางทีบางครั้งก็เจอความยากลำบากนะต้องเร่งดับไฟว่าไฟมันลามเข้าฐานเยอะมากนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอยังมีรายงานระบุอย่างชัดเจนนะครับว่า เขมรยังคงนะครับก่อกวนในหลายๆพื้นที่นะครับแต่ทหารไทยของเรายังคงรักษาความมั่นคงเอาไว้ได้นั่นเองนะครับและหนึ่งพื้นที่ที่ก็ต้องจับตามองนะครับก็คือพื้นที่ทมดานะครับที่ล่าสุดเนี่ย ก็มีรายงานออกมานะครับว่า ทางเพจการจอมพลังนะครับพูดจริงทำจริงนะครับเรียกได้ว่าไป บูรณาการพื้นที่วางตู้คอนเทนเนอร์นะครับมีรายงานการจัดหมูกระทะนะครับใน หลังตู้คอนเทนเนอร์นะครับสร้างความสงบสุขให้กับทุกคนนะครับโดยเฉพาะทหารไทยที่ทำงานอย่างหนักนะครับและแน่นอนนะครับก็มีรายงานต่างๆนานาในพื้นที่ธรรมดานะก็ยังคงโดนปั่นป่วนอย่างต่อเนื่องแต่ไทยยังคงไว้นะครับซึ่งสถานการณ์ในการจัดการบริหารเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไทยต่อไปนั่นเองนะครับและถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจากนี้ผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมครับขออนุญาตปิดท้ายกับคำว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเขมรชอบเผาป่าครับล่าสุดวุ่นวายกันทั้งกองร้อยเขมรต้องเร่งดับไฟกลัวที่จะลามเข้าฐานตัวเองนะครับ